สวัสดีค่ะ อัปเดต ยี่สิบสอง สัปดาห์นะคะ พุง มาเห็นได้ชัดแล้วนะคะ ช่วงหลังๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีอาการอะไรเปลี่ยนแปลงแล้ว แอ้ก็เลยเหมือนเปลี่ยนมาเป็นอัปเดตแบบรวบเดือนไปเลยดีกว่านะคะ ก็คือจะเป็นช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบสอง สัปดาห์ แล้วก็จะมีผลอัลตราซาวด์ด้วยที่แอ้ยังไม่ได้ลงผลอัลตราซาวด์ตอน ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์เลยนะคะ เห็นสี่มิติ เห็นหน้าน้อง เห็นอะไรยังไง เดี๋ยวไปรวบยอดในเดือนนี้ โอเคค่ะ มาเริ่มกันที่สัปดาห์ที่ สิบเก้า เลยนะคะ ไปอย่างว่องไวรวดเร็วเลยนะ ที่อุดฟันหลุดหรือฟันมันบิ่น แอ้ไม่มั่นใจว่าซี่นั้นของแอ้เนี่ย มัน มันเคยอุดไว้หรือฟันมันบิ่นออกมา คือมันออกมาเป็นเศษๆของฟันเลยอะค่ะ ก็เลยตกใจนิดนึง แต่ก็ดีที่เคย เคยเห็นแม่ๆท่านอื่นก็เคยเป็น ก็เลยคิดว่าเออ ก็อาจจะเป็นเหมือนกันที่ว่าโอเค เราอาจจะพร่องแคลเซียมหรือเปล่านะคะ แล้วก็โพรงจมูกค่ะ คือไม่ถึงกับเลือดกำเดาไหล พอแคะ มันเหมือนมีเลือดนิดนึงติดออกมากับ กับขี้มูก ซึ่งก็ ก็โชคดีเหมือนกันที่ว่าก็เคยเห็นแม่ท่านอื่นเป็น แล้วก็พอ search ดูใน Google นะคะ ก็มีเหมือนกันที่ว่าเป็นอาการของคนท้องก็จะมีแบบเส้นเลือดฝอยมันแตกง่ายอะค่ะ แล้วก็มีเลือดออกตามไรฟันบ้างนิดหน่อยเวลาแปรงฟัน แอ้ก็ต้องเปลี่ยนแปรงสีฟันเป็นแบบอ่อนนุ่มเนาะ แล้วก็ ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะบ่อยอันนี้คือบ่อยกว่าเดิมอีกอะนะคะ รู้สึกว่าเหมือนน้องเขาตัวเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วมันเริ่มไปเบียดกระเพาะปัสสาวะ คือไม่ได้ฉี่แบบ เยอะนะ ฉี่บ่อยแต่ฉี่แบบน้อย คือกินน้ำไปแป๊บหนึ่งนิดนึง ก็ฉี่จะปวดแล้วจะปวดแล้ว แล้วพอเราเริ่มรู้สึกปวดเราก็จะฉี่เลย เพราะว่าแอ้กลัวเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ คือถ้าเรารู้สึกปวดแอ้ก็จะเอาออกเลย ปวดเอาออกเลยนะคะ แล้วก็อาการเหนื่อยง่ายค่ะ อาทิตย์นี้เนี่ยเริ่มเห็นได้ชัดว่าตัวเอง เหนื่อยง่ายมากขึ้น หายใจไม่ ไม่ ไม่ทั่วท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยลองวัดความดันเองที่บ้านที่มันจะมีบอกอัตราการเต้นของหัวใจ เราจะเต้นอยู่ประมาณ เก้าสิบ ร้อย ขึ้นตลอดเลยนะสำหรับแอ้นะคะ ซึ่งแอ้ก็แก้โดยการออกกำลังกายให้มากขึ้นนะคะ โดยการว่ายน้ำ แอ้ก็ยังว่ายน้ำเหมือนเดิมนะคะ พยายามทำให้ heart rate ตัวเองแบบ แข็งแรงมากขึ้น แต่ก็ พยายามสุดแล้วเนี่ยขนาดตอนนี้ ตอนนี้แอ้ ยี่สิบสอง วีคนะคะ เหนื่อยเยอะกว่าเดิมอีก แค่ยืนนานๆ หรือเริ่มพูดทำคลิปพูดไปอย่างเงี้ยค่ะ อัดได้แป๊บๆต้องพักแหละ เพราะว่าเริ่มรู้สึกเหนื่อยแล้วก็หายใจไม่ทันค่ะ สัปดาห์ที่ ยี่สิบ ค่ะ เป็นสัปดาห์ที่โหดสำหรับแอร์เหมือนกัน คือความเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ยี่สิบ สัปดาห์ก็คือ ห้า เดือนเนาะ สิ่งแรกที่มาก่อนเลยก็คือคัน คันตามเนื้อตามตัว ไม่รู้ว่าเพราะอากาศช่วงนี้มันเย็นแล้วมันแห้งลงหรือเปล่านะคะ มันก็จะคัน หรือว่าเป็นฮอร์โมน คือคันโดยแบบไม่มีสาเหตุ ไม่มีผื่น ไม่มีอะไร มันรู้สึกแบบเกาทั่วตัวไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ สิ่งต่อมาก็คือปัสสาวะเล็ด คือน้องเนี่ยแค่ดิ้นน้องดิ้นคือช่วงช่วงยี่สิบสัปดาห์ค่ะ น้องจะเริ่มดิ้นผ่านหน้าท้อง คือดิ้นแรงมาก ด้วยความที่เป็นลูกชายด้วยหรือเปล่า แอ้ไม่รู้นะว่าแม่ๆท่านอื่นเป็นไหมว่าห้าเดือนน่ะเขาดิ้นแรงอ่ะ คือบางคนอาจจะรู้สึกตอดๆแต่แอ้คือแบบ หน้าท้องแบบกระเพื่อมออกมาเลย แล้วคือเขาดิ้นแรงแล้วเขาตัวใหญ่ ด้วยหรือเปล่าไม่มั่นใจ แต่ด้วยความที่เราไปอัลตราซาวด์แล้วเขาก็โตตามเกณฑ์นะคะ แต่คือเขา active มากอะค่ะ คือพอเขาดิ้นปุ๊บบางทีเราเดินเดินอยู่อะค่ะ เราไม่ได้ปวดฉี่นะ แล้วพอเขาเรารู้สึกว่าเขาดิ้นอะแล้วปัสสาวะเราเล็ด เราก็ตกใจเราไม่เคยปัสสาวะเล็ดนะคะ แอร์ก็เลยต้องซื้อผ้าอนามัยที่เป็นสำหรับ สำหรับปัสสาวะเล็ดอะค่ะของ Lively มั้งคะมาใช้ก็โอเค เพราะว่าเวลาเราออกไปไหนเนี่ยเราจะได้มั่นใจว่าถ้าเราเดินเดินอยู่ปัสสาวะเล็ดเราจะได้ไม่ต้องแบบหาเข้าห้องน้ำแบบทันทีทันด่วนอะไรเงี้ยค่ะ มีอุจจาระมันแข็งขึ้นนะคะทำให้การถ่ายของเราเนี่ยลำบากมากขึ้น แล้วก็เป็นริดสีดวง คืออุจจาระออกมาพร้อมแบบมีเลือดด้วยเลยอะค่ะ มีเป็นสองครั้งนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เลย กลัว <laughs> คือกลัว ก็เลยแบบว่ากินน้ำเยอะขึ้น กินผักผลไม้เยอะขึ้น แล้วก็ พยายามขับถ่ายให้เป็นเวลา ก็คือพยายามทำให้เป็นนิสัยเลยว่าฉันตื่นมาฉันต้องกินน้ำเยอะๆ แล้วก็นั่งถ่ายจะปวดไม่ปวดก็ต้องนั่ง เพราะแอร์เป็นคนขี้เกียจนั่ง เป็นนิสัยที่ไม่ดีของแอร์อยู่แล้ว ก็เลยอาจจะทำให้แบบ อุจจาระแข็ง แล้วก็ทำให้เป็น ริดสีดวง แล้วก็อุจจาระมาปนเลือดได้ อันนี้คือก็ถามคุณหมอเหมือนกัน คุณหมอก็ให้คำแนะนำมา ก็ก็เลยลองปรับตัวแก้ไขตัวเองก็ดีขึ้นค่ะ หลังจากนั้นก็ไม่มีแล้ว ก็คืออุจจาระได้ทุกวัน แล้วก็ไม่อุจจาระแข็งแล้ว ยาที่ทำให้อุจจาระเราเอ่อแข็งขึ้น แล้วก็ถ่ายยากขึ้นเนี่ย มันก็มีผลพวกเอ่อแคลเซียมที่เรากินนะนะคะ หรือธาตุเหล็ก แอจำไม่ได้ธาตุเหล็กหรือแคลเซียมนี่แหละ สองตัวนี้แหละค่ะที่แอกิน มันทำให้อุจจาระเราแข็งได้ ท้องผูกได้นะคะ อันนี้ถ้าใครเป็นหนักๆ แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอ แล้วก็ขอลองเปลี่ยนยาดู พูดพูดถึงลูกดิ้นไปแล้ว ว่าของแอเนี่ย ห้าเดือน ยี่สิบ สัปดาห์เนี่ยไม่ใช่แค่ตอด และและแอเนี่ยรู้สึกการตอดไวมากนะคะ ประมาณสิบ สิบหก สิบเจ็ด วีคนี่คือตอดแล้ว จริงๆอ่ะรู้สึกนิดๆตอน สิบห้า วีคแล้ว แต่ว่าแค่แบบยุกยุกยิกข้างในเฉยๆ แต่คือแบบ สิบ สิบหก สิบเจ็ด วีคนี่คือเป็นตอด รู้แล้วว่าอันนี้เรียกว่าตอด พอเข้ามาแบบ ยี่สิบ วีคนี่คือดิ้นเลย คือดิ้นแบบรู้เลยว่ามีตัวตนอะไรแบบออกมาทางหน้าท้องเลย ด้วยความที่ตัวเองหายแพ้ท้องแล้ว มาสักพักหนึ่ง พาไปกินชาบูบุฟเฟ่ เราหูตาแหกไม่ได้กินนาน แล้วตอนที่เราแพ้ท้องเราไม่ค่อยได้กินอะไรค่ะ แอ้ก็เลย จัดหนักจัดเต็ม กินเยอะมากแบบแล้วก็ทั้งๆที่ก็รู้ว่าคนท้องไม่ควรกินมื้อใหญ่ๆหนักๆ แต่ด้วยความที่ไม่เคยเจอกับตัวเองค่ะ ก็เหมือนท้าทายอำนาจมืดนิดนึง <laughs> กลับบ้านมาก็นั่งทรมานอยู่สักพักหนึ่ง พยายามที่จะเลอออกระบายออกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เดินไปเดินมาสักพักไม่ไหวค่ะ อาเจียน อาเจียนออกมาที่ที่กินทั้งหมดนั้นในมื้อนั้น คือออกมาหมดเลย เป็นการอาเจียนครั้งแรกในในการในการท้องของแอนะคะ เพราะว่าตอนที่แอแพ้ท้องเนี่ย ไม่มีอาหารออกมา เพราะช่วงนั้นกินไม่ได้ จะอาเจียนเป็นน้ำย่อย แล้วก็แค่คลื่นไส้ แล้วก็ไม่เบื่ออาหาร แต่คือรอบนี้ที่อาเจียน อาเจียนแบบ อาเจียนเลยอ่ะ ก็เลยกลัวค่ะ หลังจากนั้นก็เลยโอเค เชื่อตำราแล้ว ก่อนที่เราจะเข้าสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบสอง ที่เป็นปัจจุบันของแอนี้นะคะ แอขอเอาคลิปอัลตราซาวด์นะคะ ตอน ยี่สิบเอ็ด week ที่แอไปอัลตราซาวด์มาให้ทุกคนดูก่อน ไปดูก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ของมีแอนะคะ วันนี้มาเจอกันที่โรงพยาบาล วันนี้เราจะอัลตราซาวด์นะคะ เห็นบอกว่าวันนี้จะอัลตราซาวด์ค่อนข้างนาน แล้วก็เช็คเหมือนแบบเห็นถึงแบบตับไตไส้พุงน้องเลย เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า วันนี้จะอัลตราซาวด์ยังไง แล้วก็ผลจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะ
นี้ยกเท้าค่อนข้างสูงนะ
ทำไมยกอย่างนั้นนะลูก
เหยียบ ตีลังกาเตะชี้ฟ้าซันแบ็กเลยตอนนี้ เอ่อ เดี๋ยวเราไล่ไล่ดูจากส่วนศีรษะไปถึงก้นก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวถ่ายเป็นภาพรวมสรุปของน้องเขาไว้ให้เนาะ เริ่มจากส่วนศีรษะก่อนนะ น่าจะยกขามาบัง โอเค อันนี้จะเป็นภาพสี่มิตินะ จะเห็นส่วนที่เป็นศีรษะด้านบนของเขาเลยนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ใบหูเขา ส่วนที่เห็นที่ตะกี้เราดูก็คือขาเขายกมาบังสองข้างอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่วงปลายแขนแล้วก็ใบหูแล้วก็นิ้วมือนะ แล้วก็
ดี
น้องดิ้นดิ้นอยู่ ส่วนด้านล่างนี่ก็จะเห็นจุดจู้อยู่ตรงนี้นะ จุดจู้ห้อยๆอยู่ตรงนี้ แต่น้องยังไม่หันหน้ามาเท่าไหร่ ในส่วนของศีรษะเองก็จะมีลักษณะเป็นผิวหนังหุ้มศีรษะแต่ยังไม่มีเส้นผมนะ เส้นผมเริ่มขึ้นประมาณหกเดือนนะครับ ส่วนขนาดของกะโหลก ส่วนใหญ่เด็ก หัวเด็กจะต้องไม่โตเกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไปนะ
ค่ะ
ตอนนี้ได้ ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ โอ้ ตามเกณฑ์เลย ก้อนๆนี้ก็จะเป็นดวงตาน้องนะครับ ทั้งสองข้างนะ อันนี้วัดระยะ ระยะห่างระหว่างเบ้าตากระดูกเบ้าตาเด็ก ก็ปกติดีนะครับ ได้ ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์เหมือนกัน ตอนนี้เด็กยังไม่ลืมตา จะเริ่มลืมตาตอน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า วีคเช่นกัน เดี๋ยวสแกนก่อน อันนี้ก็จะมี การสร้างลูกตาแล้วก็เลนแก้วตาน้องภายในดวงตานะ อันนี้จะเห็นใบหูนะ แต่ว่ามือเขาจะบังหน่อย
อืม
รูปกะโหลกปกติ อ่า อันนี้จะเป็นกะโหลก ส่วนข้างในกะโหลกก็คือเนื้อสมองนะครับ สมองตอนนี้ก็จะมีการสร้างเส้นแกนกลางที่แบ่งสมองออกเป็นสมองซีกซ้ายซีกขวา ของน้องก็สร้างได้สมบูรณ์ดี <laughs> มี มีตั้งแต่ตอน สิบหก วีคแล้วครับ ส่วนอันนี้ อ่า พอดียก ยกฝ่าเท้ากับเท้าขึ้นมาให้ด้วยนะ ก็จะเห็นตุ่มๆนิ้วเท้าสร้าง อันนี้ก็จะเหมือนกับนอนอยู่ในท่าไขว้ ขาอีกข้างหนึ่งก็จะอยู่บริเวณนี้ แต่หน้าเขาจะเป็นคน หนุ่มน้อยเขาจะค่อนข้างขี้อายนะ บังตลอดเลย
เอามือขึ้นมาบัง
แอบ มี มีแบบแพรมๆโผล่มาบ้าง พอเห็นดั้งบ้างนะ
โอ้โห
แต่รูป รูปทรงศีรษะก็ปกติแล้วก็สวยปกติเลย
หูกลาง
มองตรงนี้ก็จะมีดั้งหน่อยๆ แล้วก็ปีกจมูก จมูก ริมฝีปาก บนริมฝีปากล่างคางลำคอนะครับ ปกติดี อืม ชี้
ใบหวย
ชี้นิ้ว ชี้นิ้วสั่งละ ก็จะเป็นรอยต่อระหว่างกระดูกสันหลังช่วงบนกับฐานกะโหลก ซึ่งของน้องเองก็รอยต่อระหว่างฐานกะโหลกกับกระดูกสันหลังคอก็ปกติ ลงมาเป็นกระดูกสันหลังอกต่อกับซี่โครง ก็รอยเชื่อมต่อก็ปกติดีเช่นกันนะครับ ล่างช่วงอกก็จะมีหัวใจปอดหลอดเลือดแล้วก็ลิ้นหัวใจนะครับ เบื้องต้นเราดูส่วนหัวใจก่อนนะ ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ขนาดหัวใจจะเป็นตัวหนึ่งที่พอคัดกรองโรคหัวใจได้ ปกติหัวใจตอนนี้ก็จะขนาดไม่เกิน สองจุดสี่ สองจุดห้า เซนนะครับ อันนี้วัดได้ หนึ่งจุดแปด นะ อยู่ข้างๆหัวใจทั้งสองข้างก็คือเนื้อปอด อันนี้จะเป็นเนื้อปอดด้านซ้าย แล้วก็เนื้อปอดด้านขวา ถ้าผิดปกติเราก็จะเห็นจุดเป็นก้อนฝ้าขาวหรือจุดดำๆเป็นซีสในปอด อันนี้เนื้อปอดด้านขวาก็ดี เนื้อปอดด้านซ้ายก็ปกติดี นี่นอนผิดท่าอีกแล้วลูก ดิ้นเก่งแต่โชว์ผิดท่านะวันนี้ เอ่อ ตะกี้นี้จะเห็นท่าถีบยกขาสูงเนาะ ตอนนี้มานั่งพับเพียบเรียบร้อยแล้ว เป็นเด็กเรียบร้อย อืม เห็นแก้มก้นชัดเลย <laughs> ก้นสวย ก้นสวย แต่เดี๋ยวรอดูนะ พอเด็กเปลี่ยนท่าเราอาจจะแบบได้ภาพเพิ่มเติม ส่วนของหัวใจนะครับ ก็การแบ่งห้องหัวใจเราในคนเราจะมีทั้งหมด สี่ ห้องนะครับ โดยเส้นตรงกลางนี้ก็จะเป็นผนังหัวใจ ส่วนเส้นบางๆนี้ก็คือลิ้นหัวใจขวาลิ้นหัวใจซ้าย ฉะนั้นทั้งหมดการแบ่งห้องเขาก็จะสมบูรณ์ทั้งหมด สี่ ห้อง ยังไม่ยอมอยู่ในท่าหงายออกมานะ นอนคว่ำอยู่เหมือนเดิม
ขยับหน่อย
อืมขยับแล้วขยับแรงแต่ว่าขยับไม่ถูกท่า
ใช่ แต่ว่า แต่ว่าเหมือนดิ้นหลบ ดิ้นแบบหันหลังหลบ อันนี้เดี๋ยวต้องรอเขาแบบตื่นแล้วพลิกหงายมานิดนึง ในท้องเนี่ยเด็กก็จะหัวใจเต้นเร็วกว่าผู้ใหญ่เท่านึง โอเค แล้วก็อัตราการเต้นเด็กที่ออกซิเจนดีก็จะเต้นไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบครั้งนะ อันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าครั้งสม่ำเสมอดีนะครับ
เป็นยังไงนะลูก
เดี๋ยวต้องรอแบบ
ขด
นอนขดตัวอยู่ ดิ้นแต่ไม่ร่วมมือนะ ดิ้นแต่ยังไม่ร่วมมือ
แล้วยังเอาแขนมาบังหน้าอีกนะ
อืม ค่อนข้างขี้อายหน่อยคนนี้ เดี๋ยวหมอเขย่าปลุกเขานิดนึงนะ
นี่ไงจมูกเปล่า
เขาก้มหน้าอยู่
เออ
อ่า หันหน้ามาทีไรยกขาขึ้นมาทุกทีนะ <laughs> พอตะแคงหลบนี่ลงไปพับเพียบ เริ่มขยับมาละ มือยังนัวเนียอยู่นิดนึง
อืมเท้า
อืม ยกเท้าขึ้นมา อ่า หันออกละ อืม
โอ้ย
แต่ส่วนใหญ่ที่แบบเห็นแบบน่ารักน่ารักจะเป็นช่วงแปดเดือนนะ เจ็ดแปดเดือนจะมีแบบ baby fat ละ ก็จะเป็นหน้าน้องเบบี ยังผอมๆอยู่คางแหลม
วีเชฟ
<laughs> ยังไม่อ้วนยังไม่อ้วน เดี๋ยวตอนอ้วนนี่จะหน้าอีกหน้าหนึ่ง เห็นช่วงรูปอก รูปทรงอกก็ปกติดีนะ โอ้โห มีกล้ามอกด้วย เห็นร่องอกเลย <laughs> ท่าทางจะเป็นหนุ่มแข็งแรง ปกติในช่องท้องเด็กเราจะเห็นจุดดำๆใหญ่ๆแค่สองจุดคือส่วนที่เป็นจุดของกระเพาะอาหารแล้วก็กระเพาะปัสสาวะ ส่วนที่เห็นเป็นขดๆม้วนๆตรงนี้ก็จะเป็นลำไส้นะครับ ลำไส้จะไม่เห็นก้อนดำๆใหญ่ๆนะ ถ้าเห็นอาจจะเป็นซิสในลำไส้ที่ผิดปกติ ซึ่งของน้องเองก็ ไล่ดูแล้วก็ไม่มีก้อนอะไรผิดปกติในช่องท้องนะครับ ปกติเด็กก็จะกลืนน้ำคร่ำก็คือสีดำๆที่อยู่รอบๆตัวเด็กนี่คือน้ำคร่ำเข้าไปอยู่ใน กระเพาะเขา ฉะนั้นถ้า กระเพาะมีก้อนผิดปกติเราจะเห็นมีก้อนลอยๆอยู่ข้างในกระเพาะ อันนี้ไม่มีอะไรอยู่ข้างในนะ มีแค่น้ำคร่ำอย่างเดียว แสดงว่าในกระเพาะเขาก็ปกติดี ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่วงตับก็ไม่มีก้อนเหมือนกัน การวัดความอ้วนเราก็จะดูตำแหน่งของช่วงช่องท้องด้านบนก็คือกระเพาะกับตับว่า อ้วนขึ้นแค่ไหนนะ เดี๋ยวลองวัดดูก่อน เอ่อ เส้นรอบวงก็ได้ ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์เหมือนกัน แสดงว่าอ้วนตามเกณฑ์ ส่วนของ ตรงนี้เพิ่มเติมก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นหลอดเลือดในตับที่เป็นสีสีน้ำเงินสีแดง ก็จะเป็นหลอดเลือดในตับ ตำแหน่งหลอดเลือดในตับก็ปกติดี ซึ่งดูแล้วก็ ลักษณะหลอดเลือดก็ไม่มีการตีบคอดหรือว่าหักงอผิดปกติของหลอดเลือดใหญ่ในช่องท้อง อันนี้จะเป็นหลอดเลือดที่มาอยู่รอบๆของกระเพาะปัสสาวะก็ปกติดีเหมือนกัน ส่วนลูกอัณฑะตอนนี้มีถุงรอละ ลูกอัณฑะจะเริ่มลงประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า วี ฉะนั้นเดี๋ยวลูกอัณฑะต้องไปดูอีกทีนึง แต่จุ๊จู่มีรอละแน่นอนนะ เด็กผู้ชาย มือไม่ลงเหมือนเดิม เอามาบังเหมือนเดิม เป็นเด็กดีมากเลย ทันสมัยกาดไม่ตก
อืม
อ่า มี มีโผล่มา มีโผล่มานิดนึง เอามือเกาเกาศีรษะหน่อย อ่า มุมนี้ชัด มุมนี้ชัด
จิ้มลิ้ม
แต่หลับเก่ง <laughs> ทำหน้าเหยเกละ <laughs> ใส่จะเริ่มรำคาญนิดๆนอนละเมอเก่ง อันนี้นอนละเมอเก่งหน่อย <laughs> อันนี้ทำหน้าเหมือนร้องนะ ขมวดคิ้วนิดนึง ตอนดันหัวตรวจเขย่าให้เขาเอามือออกเนี่ย <laughs> ทำหน้าแบบไม่พอใจนิดนึง อืม น้องทำหน้าไม่พอใจเล็กน้อย แล้วก็เดี๋ยวกลับมาหลับต่อปุ๊บ หน้าเฉยต่อเหมือนเดิม <laughs> ถามต่อ ไปสงสารมาก
There goes my heart beating,
อื ม
and you are the reason I'm losing sleep.
อืม
Please come back now. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing.
อืมก็ดู
I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim.
ครั้งนี้ที่ให้อัลตราซาวด์นะคะ เป็นการอัลตราซาวด์แบบสองมิติและสี่มิติ เป็นการอัลตราซาวด์เช็คละเอียดครั้งแรกที่คุณหมอเช็คให้ เพราะว่าน้องพอห้าเดือนเนี่ย ทุกอย่างเขาจะทำงานแบบปกติแล้ว คือสร้างครบแล้ว ก็คือต้องมาตรวจดูตั้งแต่หัวจรดเท้าก็ว่าได้นะคะ สมองเส้นเลือดหัวใจตับไตไส้พุงซึ่งแบบประทับใจมากนะคะ ในโรงพยาบาลเวชธานี แล้วก็คุณหมอภูมิพร ต้องขอขอบคุณมากจริงๆที่ดูแลแอ้เจ้าและก็เจ้าจิ๋วเป็นอย่างดี คือเป็นการอัลตราซาวด์ที่ไม่ต้องถามอะไรหมอเลย คือหมอพูดหมด เราไม่มีอะไรต้องกังวลต้องเครียดหรืออะไร คือหมอเคลียร์ทุกอย่างนะคะ แล้วก็ที่ปลื้มปริ่มมากก็คือการอัลตราซาวด์สี่มิติ ไม่คิดว่าจะเห็นชัดขนาดนี้แบบโหตาหูจมูกปากเห็นแบบเหมือนเป็นเป็นเด็กทารกแล้วคือ คือเขาเป็นคนคนหนึ่งแบบเต็มที่แล้วอะไรเงี้ย เพราะการซาวสองมิติเนี่ยมันจะเหมาะกับการเอ่อเช็คระบบภายในของลูก แต่คือยังไม่ได้เห็นแบบเป็นชิ้นเป็นอันเป็นเด็กอะไรเงี้ย พอเห็นเป็นสี่มิติรู้สึกว่าเออในท้องเรามี <laughs> มีอีกคนนึงแบบจริงๆจังๆอ่ะ แล้วเริ่มรู้สึกแบบนั้น เริ่มรู้สึกว่าเออน่ารัก แล้วก็เจ้าจิ๋วของแอ้ก็กวนอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ <laughs> ท่าเขาเยอะจริงๆค่ะ เขาจะชอบนอนเอาขาขึ้นมาก่ายหน้าผากเลยนะ คือแอ้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแอ้ถึงรู้สึกการดิ้นของลูกเยอะมาก เพราะว่าเขานอนท่าพิสดาร <laughs> คือเดี๋ยวยกแข้งยกขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชอบเอามือบังหน้าเนาะ แต่ก็จะมีบางช็อตที่เห็นหน้าน้องดีใจมากๆเลยค่ะ มาต่อมาเป็นอาการค่ะ สุดท้ายแล้วอาการของคนท้องนะคะ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ค่ะ เป็น ก็เป็นวีคที่ มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก โดยเฉพาะขนาดของหน้าท้องค่ะ เป็นช่วงที่แบบ ขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นแทบแบบสองวัน วันสองวันก็เพิ่ม วันสองวันก็เพิ่ม คือแอเห็นได้ชัดเลยนะคะ ทำให้น้ำหนักของแอเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งกิโลกรัมในเดือน ในเดือนนี้ รวมแล้วทั้งหมดการตั้งครรภ์ของแอเนี่ย ห้า ตอนนี้ที่ประมาณห้าเดือนครึ่งเกือบเข้าหกเดือนนะคะ น้ำหนักแอขึ้นมาประมาณสองกิโลกรัม ก็ยังไม่เยอะ แต่ว่าคือมันมาใหญ่ที่ท้อง แล้วก็มาใหญ่ที่ลูก ก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรถามคุณหมอแล้วนะ คุณหมอบอกว่าน้ำหนักตัวคุณแม่ไม่ต้องไปซีเรียส ถ้าวัด ขนาดของลูกแล้วดูว่าลูกสมบูรณ์แข็งแรงแล้ว ก็คือดีแล้ว ก็คือเป็นการกินลงลูก แล้วคือเหมือนเป็นการที่แม่กินเป็น แม่แบบไม่ได้เทคแล้วลงร่างกายแม่ทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะ คุณหมอบอกว่าดีแล้ว ก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไร จากตอนแรกที่ แพ้ท้องแล้วก็น้ำหนักลงไปเหลือสี่สิบเก้านะคะ ตอนนี้ประมาณ ประมาณห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง อะไรเงี้ย ยังไม่เกินห้าสิบสองค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงมาดีขึ้น ปรับเริ่มปรับได้ดีขึ้นก็คือเรื่องความดัน ก่อนหน้านี้แอเคยอัปเดตว่าแอเป็นความดันต่ำ ต่ำมากเลยนะคะ ตัวบนแอไม่ ไม่ค่อยเกินเก้าสิบอะ แปดสิบ เก้าสิบ แค่เนี้ย แปดสิบ ปลายปลาย เก้าสิบ ไม่เคยเกินร้อยค่ะ ส่วนตัวล่างแอนะ ตอนช่วงที่ความดันต่ำมากๆ สี่สิบเก้า ห้าสิบ เลย คือต่ำมากๆ ตอนนี้เนี่ยพอเริ่มวัดความดัน ก็ความดันตัวบนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณร้อย ตัวล่างเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณหกสิบ โอเค เราก็เริ่มรู้สึกว่ามัน มันเป็น มันก็ค่อนข้างต่ำ แต่มันยังดีกว่า กว่าการต่ำไปถึงห้าสิบ อืม ก็เลยรู้สึกว่า โอเค น้ำหนักแล้วก็ความดันเราเริ่มโอเคแล้ว แต่ในช่วง ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง สัปดาห์นี้นะคะ แอเริ่มปวดหลังมาก เพราะว่า รู้สึกว่าท้องมันใหญ่ขึ้นมาก เดี๋ยว เดี๋ยวแพนให้ดูอีกทีนึง ท้องใหญ่ขึ้นมาก เห็นชัดไหมคะ เสื้อวันนี้มันไม่ค่อยรัดรูปนะ มันก็เลยไม่เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ว่าใหญ่กว่า คือใหญ่ขึ้นทุกสองวัน สามวันนะ แล้วหลังมันเริ่มแบบปวด เมื่อวานไปเดินห้างนะคะ ไปทำธุระ ไม่ได้ช้อปปิ้งนาน ไม่ได้ช้อปปิ้งเลยดีกว่า ไปทำธุระ แป๊บเดียวคือแป๊บนึงต้องนั่ง แป๊บนึงต้องนั่ง แล้วแบบไม่ไหวปวดหลัง ปวดแบบเข้าใจคำว่าปวดหลังของคนท้อง แต่ไอคิดว่า เดี๋ยวพอ เจ็ดแปด เดือนน่าจะปวดหนักกว่านี้นะคะ แอก็เลยต้องแบบ เดินแล้วก็ต้องนั่งพัก เดินแล้วก็ต้องนั่งพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ ที่เริ่มเป็นในช่วง ยี่สิบสอง สัปดาห์นี้ก็คือเริ่มนอนไม่หลับ คนที่คนท้องเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าเขาก็ชอบบอกกันว่าอย่านอนหงายนะ ต้องนอนตะแคงซ้ายนะ เดี๋ยวมันทับลูกนะ เดี๋ยวลูกอึดอัด เดี๋ยวลูกหายใจไม่ออกหรืออะไรเงี้ย พอเวลานอนแอบเป็นคนติดนอนตะแคงซ้ายอยู่แล้วก็โชคดีหน่อย แต่ว่าพอนอนปุ๊บพอสักพักปวดหลังอะอยากจะนอนหงาย ก็นอนหงายแป๊บนึง แต่พอนอนหงายปุ๊บก็กลัวว่าแบบเขาห้ามนอนหงาย แต่แอ้ถามคุณหมอแล้วก็ฟังคุณหมอหลายๆท่านแล้วคุณหมอบอกว่า ถ้าเรานอนแล้วมันสบายนอนไปมันไม่ได้ทำให้ลูกแบบอึดอัดหรืออะไร ที่เขาไม่ให้นอนคือไม่ให้นอนช่วงแบบ แปดเก้า เดือนที่ท้องมันใหญ่แล้วมันจะทำให้คุณแม่แน่นหน้าอก แต่ถ้าคุณแม่นอนแล้วแม่นอนสบายแม่นอนไป ส่วนลูกเนี่ยเขาไม่ได้รับการกดการทับอะไรอยู่แล้ว ที่เขาไม่ให้นอนเพราะว่าเขากลัวว่ามดลูกจะไปกดเส้นเลือดใหญ่ที่อยู่ด้านหลังของแม่นั่นเองนะถ้าทำให้ขาชา แต่ถ้าแม่นอนแล้วขาไม่ชานอนแล้วไม่แน่นหน้าอกโอเคนอนได้อะไรเงี้ยตะแคงขวาเปลี่ยนบ้างได้อะไรเงี้ยแต่แต่แอ้เป็นคนนอนตะแคงขวาแล้วหายใจไม่ออกแอ้ก็เลยจะติดนอนตะแคงซ้ายกับนอนหงายสลับกันสลับกันแล้วก็ขวาบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเวลานอนนอนไม่หลับแล้วก็ด้วยความที่ลูกแอ้ดิ้นแรงมากยิ่งตอนนี้ปัจจุบัน เขาเป็นคนชอบดิ้นกลางคืน ชอบดิ้นตอนแอ้ก่อนนอนแต่แต่ว่ากลางวันก็ดิ้นนะคะก็ดิ้นรู้สึกแต่ไม่ดิ้นแรงเท่ากลางคืนหรือว่ากลางคืนเราอยู่เฉยๆมั้งเราไม่ได้ทำอะไรอะค่ะเราก็เลยรู้สึกได้ว่า เออลูกดิ้น <laughs> แล้วดิ้นแรงจริงๆดิ้นจนบางทีแอ้สะดุ้งตื่นขึ้นมาแบบโอ๊ยแรงขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยบางทีเราเอามือจับอะค่ะ มันรู้สึกออกมาแบบว่าเขาแบบ เด้งกับมือเราเลยอะไรเงี้ย <laughs> จนสามีอะเคยให้สามีมาจับแต่จับช่วงยี่สิบวีค สิบเก้า ยี่สิบวีคตอนนั้นก็ดิ้นแรงแล้วค่ะ จนแฟนกลัวว่าเดี๋ยวลูกขาหักอะไรเงี้ยคือคุณพ่อเขาก็จะกลัวนิดนึงเดี๋ยวลูกขาหักคือกลัวว่าลูกมาเตะแล้วมาชนมือเราแล้วเด้งกลับอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวลูกขาหักอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออไม่หักคือมันเป็นการเหมือนแบบ แรง แรงที่เขา ที่เขาเตะมาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอ อัปเดตประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยว ต่อไปแอ้จะไปหาคุณหมออีกทีปีหน้าเลยปีใหม่เลยปีหกสี่นะคะ ตอนนั้นแอ้จะอายุครรภ์ประมาณหกเดือนครึ่งก็คือ ยี่สิบหกสัปดาห์อืม ก็เดี๋ยวไปดูพัฒนาการเจ้าจิ๋วตอนยี่สิบหกสัปดาห์ทีเดียวเลยวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามช่อง Airy The Mom ด้วยนะคะทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะคะแม่ๆคนไหนมีประสบการณ์อะไรอยากแลกเปลี่ยนมีคำถามอะไรอยากสอบถาม คอมเมนต์เข้ามาใต้นี้ได้เลยนะคะพร้อมที่จะคุยด้วยแล้วก็แชร์ประสบการณ์ด้วยกับทุกๆคนค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ